มีเหตุสุดสยองสองผัวเมียที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนไปเจอรถพ่วงรถพ่วงเขากำลังกลับรถรถพ่วงเขามี2ตอนใช่ไหมฮะแล้วไปชนตรงกลางตัวข้อต่อตัวลากพอดีคนขี่เคราะห์ร้ายมากหน้าไปทิ่มกับเหล็กตัวข้อต่อลากหน้าทิ่มไม่พอเหล็กเนี่ยนะฮะทะลุเข้าไปที่ดวงตาจากนั้นมาขยับตัวไม่ได้เลยฮะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะสามารถตัดเหล็กเพื่อนำทั้งเหล็กทั้งหน้าคนเนี่ยเอาออกมาจากจุดเกิดเหตุครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่หน้าโรงเรียนสันทรายวิทยาคมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ถนนเชียงใหม่พร้าวชั่วโมงกว่าจึงจะสามารถนำร่างนะฮะของคุณสงกรานต์เนี่ยออกมาจากจุดเกิดเหตุได้เพราะอะไรไปชนตรงกลางลำกลางลำก็คือข้อต่อตัวลากและหน้าเนี่ยไปกระแทกกับแท่งเหล็กอ่ะซึ่งเป็นโครงร่างของตัวลากเนี่ยนะหน้าไปกระแทกแล้วมันทะลุที่เบ้าตาพอดิบพอดีเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคนขับรถพ่วงเขาบอกว่าเขาก็ขับรถกลับรถตามปกติแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาด้วยความเร็วหรืออาจจะเบรกไม่ทันยังไงก็ไม่ทราบได้นะฮะเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อขยายผลต่อไปครับ